ค่ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมา เคี่ยนหน่อไม้ไว้เนาะค่ะ เนี่ยอันนี้เราไปเผามาแล้ว เผามาแล้ววันนี้เราก็มาแกะออก ตอนนี้เราก็สิ อั่น เฮ็ดให้มันเส้นน้อยๆเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มาเคี่ยนไปต้มแล้วแล้วบัดนี้ก็ไว้ท่าหมก ไว้ท่าหมกก็ได้ไว้ท่าอ่อมก็ได้ อืม นั่นล่ะค่ะเฮ็ดให้มันฝอยๆ เนี่ยตอนนี้เรามาหมกใส่หมูสามชั้นเนาะค่ะเนาะ เอากระชายใส่เอาอั่น ใบดังสับใส่ใบมะกรูดใส่พี่น้องโอ๊ยจะมันแซ่บเด้อ อันนี้ก็สิไปหาหน่อไม้สดมาเนาะค่ะนี่ได้หน่อไม้สดมาห้าหกหน่อ ก็เลยมาอั่น เฮ็ดไว้ ก็มาเคี่ยนต้มไว้ถ้าเฮ็ดหมกไปออกเข้าพรรษา พอได้มีแนวกินใส่ถ้วยไปวัดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ล่ะค่ะ วิถีชีวิตคนบ้านนอกเราก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละ มีแนวกินก็ไว้แต่ไปวัดเนาะค่ะ ออกเข้าพรรษาได้ไปวัด ก็ได้แนวกินนี่ล่ะค่ะอันที่เฮ็ดเตรียมไว้นี่ล่ะ ถ้าไปวัดก็ได้ ฮอดมื้อก็บ่ได้แล่นหากับข้าวกับน้ำอืม โอ้ยแว่นตาก็ใส่บ่อยู่แล้ว อันใดตอนใหญ่เราก็ซอยออกเอา อันใดตอนใหญ่ โอ้ยแว่นตาก็ใส่บ่อยู่บัดนี้ เฮ็ดให้มันเส้นน้อยน้อยฝอยๆ เฮ็ดเส้นน้อยน้อยฝอยๆมันก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บ มันจั่งค่อยเข้าเครื่อง ถ้าเฮ็ดเครื่องใหญ่แล้วมันสิบ่เข้าเครื่อง หน่อไม้อ่อนๆเนาะค่ะสับใหม่ๆบ่มีแนวถิ่มเลยแหละ อืมได้เท่าใดก็ได้เบิดบ่มีหม้องถิ่มเลยนี่ มันอ่อนดีคัก อุ้ยหน่อไม้จะมันงามมาเที่ยวหน้าสิมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะค่ะเนาะ มาเที่ยวหน้าสิมาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้ส้ม มันอ่อนหลายมันเคี่ยนมันก็ขาด มันอ่อนหลาย อ่อนคักหน่อไม้ โอ้ย กินตั้งแต่อั่นแกงแล้วกันนี่เนาะวันนี้ก็เลยอยากกินหมก ก็เลยมาเฮ็ดหมกหน่อ อืม อันนี้ใหญ่เลย มันบ่คือหน่อไม้ปี๊บเด้อค่ะเนาะ ไอ้หมู่นี้มันสิหวาน เออ ถ้าหน่อไม้ปี๊บมันก็จะออกเปรี้ยวแหน่เล็กน้อย หมู่นี้มันสิออกหวานอย่างเดียวเลยมัน เฮ็ดพอได้ใส่ถ้วยไปวัดเนาะค่ะ ได้อยู่ดอกว่า เก้าหมกสิบหมกก็ได้เนาะ เก้าหมกสิบหมก นานๆกินเที่ยก็สิแซ่บ เพราะว่าเราก็บ่ได้กินโดนแล้วเด้ ปีหนึ่งก็เฮ็ดอยู่ดอกเที่ยสองเที่ยเนาะ หมกหน่อไม้นี่ อืม หน่อไม้ช่วงนี้มันกำลังเกิดหลาย ก็สิมาเผาแล้วก็กินแกงแหน่เนาะ ซั้นเราก็มาเผาแล้วก็ มาเผาแล้วแล้วก็มาลอกแล้วก็ อืม มาเผาแล้วแล้วเราก็มาต้มไว้ อัดฟรีซไว้ ได้กินโดนโดน คันซั้นก็เฮ็ดหน่อไม้ส้ม อืม ก็หมุนเปลี่ยนกันไปเนาะ แจ่วกะปิแหน่ กินแกงเปอะแหน่ กินแกงเปอะแหน่ แล้วก็มา อั่น อืม หมุนเวียนกันไปเรื่อยเรื่อย กินแจ่วกะปิก็มื้อเช้าก็แจ่วกะปิ มื้อวานก็แกง มื้อก่อนก็ซุป อยู่จั่งซี้ล่ะวนเวียนกันไป แต่แนวอื่นนำ บ่แม่นกินแต่หน่อไม้อย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ เราก็สิมีแนวอื่นปะปนกันไปพร้อม อืม กินหน่อไม้แหน่ กินแนวอื่นนำ อืม บัดนี้เราก็สิมาคั้นน้ำมันออก คั้นน้ำมันออก มาคั้นน้ำมันออก คั้นน้ำขมมันออก คั้นน้ำขมแล้วก็สิเอาไปต้ม อืม อืม อันนี้ครับ เอาไปคั่น คั่นน้ำมันออก อันใดต้นใหญ่ก็ผ่าออกเนาะ เนี่ยเราสิเอาไปต้มมัน ปั่นน้ำ อืม ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณมารับชม กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะเด้อ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดสติ๊กเกอร์ให้เนาะค่ะเนาะ กดติดตามเนาะค่ะ สิบ่ได้พลาดกับคลิปต่อไปเนาะค่ะ มีคลิปเด็ดๆต่อไป เอ่อ กับพี่น้องสิได้เห็นเบิดเนาะค่ะ กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอจบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ